สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่าน ต้นไม้ให้ความสดชื่น ให้ความสวยงาม คุณสมบัติบางชนิดสามารถอยู่ได้ทั้งในดิน อยู่ได้ในวัสดุปลูกและอยู่ได้ในน้ำวันนี้นะคะมาดูไม้ในเซตที่สามารถนำไปแช่ในน้ำแล้วนำไปประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆที่เพื่อนๆต้องการก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะคะว่า มีต้นอะไรกันบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้นไม้ในกลุ่มตรงนี้ต้นแรกที่หยิบมานี้เรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งอยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะและ ชนิดที่2ตัวนี้ก็คือพลูงาช้างกับเงินไหลมาจะใส่ในแก้วเดียวกัน และต้นนี้เรียกว่ายูโฟเบียแลคเทีย นะคะอันนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรเงินสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะเมื่อเราแช่น้ำมีรากออกมาก็นำมาประดับตกแต่งก่อนแก้วจะเป็นชนิดไหนแบบไหนแก้วพลาสติกแก้วใสๆนำมาล้างให้สะอาดก่อนแล้วเราจะนำมาใส่ต้นไม้ในกลุ่มนี้กันนะคะใครมีหินแม่น้ำแบบนี้นะคะก็ใส่ลงไปที่ก้นแก้วเสร็จแล้วก็นำต้นไม้ที่มีอยู่ต้นนี้เรียกว่าต้นกวักเงินหรือต้นไม้ในตระกูลสแยกนะคะใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็น อัญมณีสีขาวอยู่ในตระกูลอโกนิมาก็สามารถนำไปใส่รวมกันได้ในหนึ่งแจกันนะคะเมื่อใส่เสร็จเราก็เติมน้ำลงไปแค่นี้เองนะคะ ต้นนี้เรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งนะคะเพชรน้ำหนึ่งก็จะอยู่ในตระกูลอโกนิมาตัวนี้ก็นำมาตัดแต่งรากนะคะรากเปื่อยรากสีน้ำตาลที่ไม่สวยตัดแต่งออกไปเสร็จแล้วก็นำมาใส่ตกแต่งในแก้วนะคะใส่หินลงไปเพื่อประคองให้ต้น ตั้งตรงและมีความสวยงามด้วยเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่งอโกนิมาสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนำไปตั้งตกแต่งได้เลย สำหรับคู่นี้เรียกว่าพลูงาช้างอยู่ในตระกูลพลูด่างและข้างๆกันก็เป็นต้นเงินไหลมานะคะเงินไหลมาตัวนี้ก็อยู่ได้ในน้ำจับคู่กันมาใส่ด้วยกันในแก้วเดียวกันก็สามารถอยู่ด้วยกันได้เติมน้ำลงไปก็นำไป ตั้งโต๊ะประดับตกแต่งได้เลยเพิ่มความสดชื่น ส่วนต้นนี้ ต้นไม้ฟอกอากาศลิ้นมังกรเงิน เราขยายพันธุ์โดยการตัดไปแช่น้ำมีรากเกิดขึ้นมาเรียบร้อย ตัวนี้ไม่เอาไปปลูกวัสดุก็มาตกแต่งในแก้วใสๆแบบนี้ได้นะคะ ใส่หินลงไป เติมน้ำลงไป นำไปตกแต่งเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ ไม้น้ำที่เราเติมน้ำลงไปให้เปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละ2ครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงเข้าไปไข่และรากมีความสะอาดด้วย และต้นนี้เป็นไม้ในตระกูล แคคตัสอยู่ในกลุ่มแคคตัส ชื่อยูโฟเบียนะคะยูโฟเบียแลคเทียตัวนี้สามารถอยู่ในน้ำได้ด้วยนะคะ การขยายพันธุ์ตัดแล้วเป็นนำไปแช่น้ำก็สามารถเกิดรากได้ ตัวนี้ก็สามารถนำมาแช่น้ำแบบนี้ แล้วนำไปตั้งตกแต่งได้อีกเหมือนกันนะคะ เป็นไม้ในตระกูลยูโฟเบียชื่อยูโฟเบียแลคเทีย เอาละค่ะเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะวันนี้มาทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางประยุกต์ใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วที่ใส่จะเป็นพลาสติกหรือแก้วใสได้ต้นไม้ก็สามารถนำมา ทำตามแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่นำเสนออย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นานาพันไม้บายนิตยาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ